สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพามา ชม สวนพริกไทยดำนะครับคือตั้งอยู่ที่ อำเภอร่อนพิบูลย์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ก็ พริกไทยเอ่อพริกไทยดำในที่ผมปลูกไว้ก็จะเป็น สายพันธุ์สารวักหมดนะครับ สายพันธุ์สายพันธุ์สารวักซึ่งจะปลูกร่วมกับ ต้นไม้นะครับต้นไม้ต้นยาง ต้นยางพารานะครับแล้วก็ ต้นเพกา ต้นเพกาต้น ต้นไม้เกือบทุกชนิดครับไม้ยืนต้น ที่อยู่ใน ในแปลงนะครับก็จะมี พริกไทยเลื้อยนะครับ เลื้อยเป็นค้างทั้งหมดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผม จะปลูกบน ต้นยางครับต้นยางพารา เพื่อลดต้นทุนในเรื่องของ เรื่องของค้างนะครับ เรื่องของค้าง ก็จะเลื้อยให้ ขึ้น ต้นยางไปนะครับ ส่วน วิธีการกรีดนะครับการกรีด ก็ จะกรีดทีละหน้านะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็จะกรีดหน้าที่ พริกไทยไม่เลื้อยขึ้นนะครับก็จะกรีดหน้านี้ก่อน ส่วนถ้าเกิด ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ ก็สามารถถอดได้นะครับ ถอดดึงรากออกมาได้นะครับ ก็ได้ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งยางก็กรีดได้นะพริกไทย ที่ขึ้นไป เลื้อยขึ้นไปบน ต้นยางนะครับก็ได้เก็บ ซึ่งสร้างมูลค่าอีก ช่องทางหนึ่งนะครับหลาย หลายสวนนะครับก็มีเฉพาะ ต้นยางอย่างเดียว กรีดยางอย่างเดียวแต่ไม่มี พืชใดเสริม เพิ่มเติมนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเข้ามา เยี่ยมชมนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้ทาง เพจหรือ Facebook นะครับ ที่ผมลงออยู่นะครับ สามารถสอบถามกันได้นะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ ยินดีให้คำแนะนำครับเพราะว่าราคายางนะตอนนี้ก็ ถือว่าต่ำนะครับ ก็น่าจะมีพืช เสริม เสริม ระหว่างต้นยางนะครับไม่ว่าพริก พริกไทยดำนะพริกไทยดำหรือว่า เขียงนะครับเขียงก็ปลูกได้นะครับ นะครับ ก็จะเป็นรายได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะครับ ทั้งหมดที่ปลูกในแปลงนะตอนนี้ก็ประมาณ สองพัน สองพัน กว่าต้นนะครับ สองพัน กว่าต้น ก็ดูแลไม่ยากนะครับ แค่รดน้ำนะรดน้ำ ใส่ปุ๋ยเล็กน้อยนะครับ แต่ในสวนของที่ผมปลูกก็ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ ครับ ก็ส่วนมากเวลาใส่ยางพาราก็ พริกไทยได้ กินไปด้วยนะครับ ได้กินไปด้วย ส่วนต้นพันธุ์นะครับต้นพันธุ์ก็ เอาไปปลูกก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ใครต้องการนะครับใครต้องการที่จะ หาต้นพันธุ์นะครับหรือว่า จะปลูกนะครับคิดจะปลูกก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับเยี่ยมชมได้ติดต่อสอบถามได้ในเพจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบมาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ